สวัสดีค่ะ ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังรายงานสถานการณ์อยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองซอกโชนะคะ ตอนนี้นะคะหิมะได้ลงปกคลุมคิดว่าหนาเกินกว่า 1 เมตรไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แต่คาดว่าภายในวันนี้นะคะ สถานการณ์น่าจะดีขึ้น นี่คือสภาพของผู้ประสบภัยนะคะ หลังจากเราใช้เวลามานานกว่าชั่วโมงเป็นร่วมชั่วโมงนะคะ ในการที่จะเอาหิมะออกจากรถนะคะ แล้วก็ทางที่อยู่บริเวณรอบๆอพาร์ตเมนต์นะคะ เพื่อให้สามารถสัญจรไปมาได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือยังทำไม่ได้นะคะ ทุกคนถือว่าใครที่คิดว่าโอ้อยู่ในประเทศเมืองหนาวแล้วชีวิตจะดีนะคะ ให้มาดูนะคะว่าตอนที่หิมะมันตกหนักๆอันนี้มันมีผลกระทบกับชีวิตชาวบ้านอะไรอย่างไรบ้าง <laughs> กาของหิมะที่เกาหลีนะคะ เราเรียกมันว่าเป็นขี้ที่ตกมาจากสวรรค์นะคะ ทุกคนเท้าดิฉันคือจมลงไปในหิมะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไม่สามารถเดินได้อย่างสะดวก แม้ว่ามันจะดูสวยงามนะคะ ทุกคนลองดู แต่ตอนนี้ชาวบ้านในเมืองซอกโชกำลังประสบปัญหาเดียวกันค่ะ คือเราต้องมาจัดการดูแลทางนะคะ ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเราด้วยตัวเราเองค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังหุยและหุยนะคะ แล้วก็แรงร่วมใจกันในการที่จะเอาหิมะออกไปค่ะ ทุกคน ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ